เดี๋ยวอันนี้ทำเป็นจมูกหมู อ่านว่าอะไรนะ ที่ฉีดจักแร้แบรนด์นี้ค่ะ ดีมาก มันง่ายมากนะ แต่ว่ามันหั่นเยอะมาก เอาคำเล็กๆหรือคำใหญ่ๆ
มีแล้ว
สวัสดีค่ะ Good morning ดูสิวันนี้ไม่อยากออกกล้องนะคะ กลับมาแล้วค่ะ1วันธรรมดาของเรา เดี๋ยววันนี้จะถ่ายให้ดูนะคะ เป็นครั้งแรกที่ถ่าย1วันธรรมดาในบ้านใหม่เนาะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่า1วันนี้เราทำอะไรกันบ้าง ฟิลลี่อยากกินอะไรคะวันนี้ เอาอะไรเดี๋ยวมามีลงไปทำให้ เอาอะไร อยากกินอะไรเอาไหม
มีบอก
มามีบอก อยากกินแพนเค้กใช่ไหม แพนเค้กรูปอะไรบ้าง
เจ้าหมู
เพิ่งตื่นนะคะ อารมณ์ยังไม่ค่อยเข้าที่นะคะ งั้นเดี๋ยวมามีจะลงไปทำให้ระหว่างที่มามีลงไปทำอะไร
เฮ็ด
อ๋อเท็ดดี้ด้วย อ๋ออยากคุยนั่นแหละ แต่อารมณ์ยังสวิงอยู่เพิ่งตื่น เนาะ แล้วก็หมามีจะลงไปทำให้ฟิลลี่ก็จะนั่งเล่นอยู่ในห้องนอนของเขาได้นะคะ แล้วเดี๋ยวทำเสร็จเดี๋ยวหมามีเรียกลงไป โอเค โอเค วันนี้ฟินลี่อยากกินแพนเค้กนะคะหมามีก็จะทำแพนเค้กให้ฟินลี่กิน แต่ก่อนอื่นก็ต้องมาทำส่วนผสมก่อนนะคะ ส่วนผสมก็มีแป้งเค้กนะคะ แป้งเค้ก130 กรัม เกินนิดนึง น้ำตาลทรายละเอียด ในสูตรเขาบอก 80 กรัมนะคะ แต่ Cherry จะลดนิดนึงก็เหลือ 70 กรัม ลดนิดนึง ถ้าลดเยอะเดี๋ยวกลัวไม่อร่อย ตอนนี้ครัวมันก็ยังไม่ค่อยเรียบร้อยเนาะ เพราะว่าเขาจะมา ซ่อมให้อีกทีหนึ่งตอน วันที่ 25 ก็อีก 2 อาทิตย์นะคะ ผงฟูกับเบกกิ้งโซดาอย่างละครึ่งช้อนชา โอเค อ๋อ แล้วก็นมจืด 80 กรัม เราก็จะมา ตีไข่ 2 ฟองนะคะ ก่อน กับน้ำตาลละเอียด แล้วก็นมจืด จากนั้นก็แป้งเค้กนะคะ แล้วก็เราจะใส่เนยละลาย 2 ช้อนโต๊ะ ในสูตรเขาใช้น้ำมันรำข้าวนะคะ แต่ Cherry จะใช้เนยแทน เพราะว่ามันหอมกว่า แล้วก็วานิลา กลิ่นวานิลา ใส่ไปเลย ประมาณ 1 ช้อนชา ได้แล้วค่ะ ประมาณนี้เนาะ เทแป้งใส่ในขวดนะคะ เพื่อความปลอดภัยแล้วก็จะมีรองไว้ เละจนได้ ขวดนี้ก็จะได้ประมาณ 300 ml พอดี แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาไปพักไว้ในตู้เย็นสักแป๊บหนึ่งนะคะ ระหว่างนี้เดี๋ยวเราก็จะไปทำเตรียมสตรอเบอรี่นะคะ สตรอเบอรี่ตอนนี้หมดฤดูแล้วแหละ ตอนนี้ก็แบบจะแพงขึ้นหน่อยนึง แล้วก็ไม่อร่อยเท่าเดิมละ ไม่อร่อยเท่าที่ไปเก็บที่สวน เวลาทำแพนเค้กต้องใช้ไฟอ่อนแล้วก็ใจเย็นมาก มิกกี้เมาส์นะคะ เบี้ยวเบี้ยว เท็ดดี้กับมิกกี้เมาส์ เดี๋ยวอันนี้ทำเป็นจมูกหมู อันนี้ปากหมู แล้วก็อันนี้เป็นจุดจุดจมูก รูจมูกหมู เพราะว่าจะทำรูปหมูด้วย รูจมูก แล้วก็มีตาหมู เอารูปอะไรอีกรูปปลา ไม่ค่อยจะเหมือนเท่าไหร่หรอกนะคะ วีคเอนนี้อากาศร้อนมาก ว้าว กินนมหมดแล้วอ่ะ เก่งมากเลย เก่งมากค่ะ โอ้นมเมื่อกี้เต็มนะคะ กินหมดเกลี้ยงเก่งมากลูก เป็นฟูๆอย่างนี้นะคะ ก็น่าจะพลิกได้แล้วล่ะ โอ้ เห็นไหมเข้มแล้ว ไฟก็ถือว่าแรงนิดนึงนะคะ แต่ว่าก็เร็วดี เพราะถ้าไฟอ่อนเกินก็รอนานเกิน เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวต่อไปก็จะมา ประกอบร่างกัน อันนี้ก็เหลือนะคะ เก็บไปใช้วันอื่นได้ แช่ตู้เย็น เดี๋ยวมาประกอบร่างกัน มีหมู มีจมูก แล้วก็มี ตา อ้อยลืมทำหูหมู <laughs> แล้วก็มีปาก ไม่เป็นไรวันนี้หมูไม่มีหู หมูเป็นหูอันนี้แทนละกัน <laughs> หรือเอาแบบนี้ดี หมูเอาหูแบบนี้แทนก็ได้ เหมือนหมูเห็นไหม ได้หมูแล้วหนึ่งอัน ก็จะเป็นสตรอเบอรี่ น้ำผึ้งหมด ทาดา พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ฟิลลี่ look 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 น่ากินไหมคะ น่ากินไหมคะ
กิน
เอาเร็ว
อ้ำ
ดีใจไหม ชอบไหม
ดีใจ
โอเคมา กินได้เลยค่ะ อ๋อเดี๋ยวใส่ bib ก่อน bib bib
ว้าย
กินเลย ไหนมีรูปอะไรบ้างนะ
มันเยอะไป
เอามันเยอะไปเหรอ ฟิลลี่ก็กินเท่าที่กิน เดี๋ยวที่เหลือหม่ามี้กิน โอเค โอเค
ไม่
อ้าวไม่ให้กินเหรอ
ให้กิน
อ้าว ก็ฟิลลี่กินไม่หมดหม่ามี้กินไง
ฟรีกินหมด
หมดเหรอ โอเค ถ้าหมดก็หมด อร่อยไหมคะ
อร่อย
อร่อย ถูกใจไหม
ถูกใจ
ของโปรดฟิลลี่หรือเปล่า
หอมโป
ของโปรด <laughs> ขอบคุณค่ะ เคยกิน อร่อยนะ
ฟรีกินของแบบนี้เลย
ขอสตรอเบอรี่อันหนึ่งได้ไหม จิ้มสตรอเบอรี่ให้กินหน่อย อร่อยจังเลย แล้วระหว่างที่ฟิลลี่กินข้าวนะคะ เราก็จะมาไลฟ์กันด้วย สวัสดีค่ะ บีเบน ที่ไทยตกแบบ โอ้ใช่ เห็นที่ภูเก็ตก็แบบตกหนักมากน้ำท่วม
มันไม่ชอบมีที่เมา
เอามิกกี้เมาส์ก็เอาสิอะ ตอนนี้ก็บ่ายโมงกว่าๆแล้วนะคะ บ่ายโมงนิดๆ ฟิลลี่ก็ขอดู Peppa Pig หม่ามี้ก็จะให้ดู Peppa Pig นะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมง เนาะ ฟิลลี่ดูอะไรอยู่คะ
ดูเบบาพี
ดู Peppa Pig แล้วกินอะไรนั่นน่ะ กินอะไร
กรีนบรอกโคลี
กินบรอกโคลี <laughs> cherry bean
เบบี้
วันนี้อากาศร้อนมากๆอีกวันหนึ่งนะคะ เมื่อวาน 35 องศา วันนี้ก็พอๆกัน แล้วเวลาที่อากาศร้อนเนี่ย เราต้องเอา เขาเรียกว่าอะไรอะ มูลี่เหรอ เขาเอาต้องปิดไอ้ม่านข้างนอกเนี้ย เพราะว่ามันจะได้รักษาความเย็นในบ้านไม่ให้บ้านร้อน แล้วก็ที่เยอรมันบ้านทุกหลังเขาจะมีไอ้นั้นแหละที่คอยปิดเปิดไว้กันแสงอาทิตย์ แล้วก็มันจะเป็นฝังอยู่ในตัวบ้านเลยนะคะ ก็คือเขาถ้าเกิดพังทีนึงเนี่ย ก็คือต้องเลาะต้องทุบผนังซ่อม แต่ว่าไม่ค่อยจะพังอะค่ะ ของประเทศนี้เขาทำอย่างดี แล้วก็มันจะมีทั้งแบบแมนนวลนะคะ ใช้ดึงแล้วก็แบบสวิตช์กดเอา ฟิลลี่หิวไหมคะ อยากกินอะไร เดี๋ยวมามิทำไข่พะโล้
มันมีพาสก่อน
พอสก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวมามิทำไข่พะโล้กับหมูพะโล้ให้กินเอาไหม นะคะ ที่แบบเมื่อวานอ่ะหวานๆนิดๆอ่ะ โอเค
เอา
โอเคไหม
โอเคตรงนี้ยังก่อน
ตรงไหนยุงกัด โอ้โห ดูมือสีสี ร้อนนะคะ เป่าก่อน เป่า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  เป่าด้วยมันร้อน กินดีๆระวังหกลูก อร่อยไหม ค่ะ ตอนนี้ก็เกือบ5โมงแล้วนะคะ เดี๋ยว เราจะออกไปซื้อทิชชู่อะไรกันที่ซูเปอร์มาร์เก็ตกันนิดนึง คือย้ายมาอยู่ตรงนี้นี่แบบมันดีมากเลย เพราะว่าเราสามารถเดินไปซูเปอร์มาร์เก็ตได้เองนะคะ นี่ก็ไปกับฟินลี่ ฟินลี่ร้อนไหมคะ ร้อนไหม ร้อน
ลง
<laughs> ดูนะคะ อนาถมาก รถเข็นทำไอ้
วันนี้ใส่ของพี่นานา
หลังคารถเข็นหาย ใส่แว่นพี่นานะเนาะ ทำหลังคารถเข็นหายนะคะ ฟินลี่กางร่ม แต่ฟินลี่ชอบกางร่ม ก็มาถึงแล้วนะคะ ซูเปอร์มาร์เก็ตแรกที่เรามาเนี่ยก็ชื่อว่า Rossmann ซึ่งเขาก็ขายพวกของใช้เนาะ สบู่ ยาสระผม ยาสีฟัน เครื่องสำอาง ทิชชู่ อุปกรณ์ทำความสะอาดที่ใช้แบบน้ำยาถูพื้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือชอบมากเหมือนกันร้านนี้ เพราะว่ามีของเยอะดี มาถึงฟินลี่ง่วงอีกแล้วค่ะ จะนอน <laughs> ง่วงเหรอ นี่นะคะ ครีมเคริมอะไรมีทุกอย่าง นี่จะบอกว่า มันจะมี ที่ฉีดจักแร้อันหนึ่ง ซึ่งแบบใช้เราชอบมาก เดี๋ยวให้ดู นี่เลย ที่ฉีดจักแร้แบรนด์นี้ค่ะ ดีมาก คือแบบ กลิ่นมันจะหอมอ่อนๆ แล้วใช้แล้วก็ระงับกลิ่นดีมาก แล้วกลิ่นอ่อนๆ แล้วมันแบบ <tsk> ไม่รู้สึกแบบ เหนอะหนะ หรือว่ากลิ่นแบบที่เราเคยใช้อะเนาะ มันจะแรงๆเนาะ ไม่เหม็นเต่าเลยจ้ะ ดีมาก
กระจกฟิลลี่
ประเทศนี้นะคะ ไม่มีสายชำระล้างก้นนะ ทิชชู่เปียกนี่สำคัญที่สุดขาดไม่ได้ อะไรลูก
ดูฟิลลี่มาไม่ดูฟิลลี่
เห็นแล้วนี่ฟิลลี่เห็นตัวเองในกระจก เห็นแล้วค่ะ แล้วก็ซื้อ kitchen roll เต็มแล้วค่ะ ก็เสร็จที่ Rossmann แล้วนะคะ จริงๆแล้ววันนี้ไม่ใช่วันช้อปปิ้งนะ แต่ว่าพอดีมันไอ้นู่นนี่มันหมด เราก็มาซื้อเล็กๆน้อยๆ ก็คือขนไม่ได้เยอะอะนะคะ รถเข็น เดี๋ยวก็จะมาซื้อน้ำที่ซูเปอร์อันนี้เสร็จแล้วก็ครบ เฮ้ยดูวันนี้มีลิ้นจี่ด้วย ราคากิโลกรัมละ 19.9 นะคะ ก็ประมาณ 700-800 อะค่ะ กิโลหนึ่งนะลิ้นจี่ แต่เรากินอันนี้แล้วกัน ฟิลลี่ชอบกินแบล็คเบอรี่ พี่เอาแบล็คเบอรี่ไหม
เอาไป
อยาก เดินแล้วฟิลลี่ เอาแบล็คเบอรี่นะ เอาเข็นไป
ไม่อยากแข่ง
เข็นได้ไหมคะ ไปสิ เข็นได้ไหม <laughs> ฟิลลี่ช่วยหมามียุ่งเหรอฮะช่วยหมามียุ่งเหรอ เอาเห็ดนะคะ แชมปิญอง อันนี้ราคา 1.99 ก็ประมาณ 70-80 บาทนะ
อะไร
มะเขือเทศค่ะ ฟิลลี่อยากกินเหรอ
อยากกิน
อยากกินเหรอ เดี๋ยวที่บ้านมีแล้วลูก ไหนชี้ไปสิ ไหนตรงนั้นป้ายอะไรนะ
มัน ไอโอ
อ่านว่าอะไรนะ
ไอโอ
โอ้ยเก่งมาก BIO เก่งจังเลย อ่านว่า BO คนที่นี่เขาไม่เรียก Bio นะคะ
มันกี
เขาเรียก BO เอานมไหมอ่ะ หยิบใส่ ใส่ข้างบนนี้ลูก อันนั้นจ่ายตังค์แล้ว อันนั้นคนละร้านกัน เดี๋ยวเขาใส่ตรงนี้ อ่ะ เอา2อัน หยิบมาอีกอันนึงเร็ว หยิบมาอีกอันนึง อุ๊ย อันนี้มันบุบไม่เอา เอาใหม่ นมยี่ห้อนี้อร่อยค่ะ อ่ะ 1 2 นมนี้ 99 เซนต์ประมาณ 35 บาท ในซูเปอร์มาร์เก็ตที่นี่แบบซูเปอร์มาร์เก็ตแบบแพงๆขึ้นมานิดนึงนะ ที่แบบใหญ่หน่อยก็จะมีโซนที่เป็น Asian Ingredient นะคะ นี่เห็นไหม แต่ว่ามันก็เป็นแบรนด์ที่เราไม่ได้ใช้เนาะ มันจะมีแบรนด์ที่เราใช้ก็มีนี่ อร่อยดีเป็น
มันมีไม่ช่วย
น้ำกะทินะคะที่ใช้ได้ นอกนั้นเป็นแบรนด์ที่แบบไม่ได้ใช้ นี่ซื้อเบียร์ให้ daddy เบียร์ที่นี่ 5.79 นะคะ 6 ก็ตกเกือบขวดหนึ่งก็ประมาณเกือบๆยูโรประมาณ 30 กว่าบาท โอ๊ย ไม่ซื้อดีกว่า ลืมไป รถเข็นเข็นไม่หมดไม่ซื้อแล้ว แล้วก็มาซื้อน้ำ น้ำแพ็คนี้ 5.34 แต่ว่ามันจะมีค่ามัดจำอีก 1.5 ยูโรด้วยนะคะ เราจะได้คืนตอนเราเอาขวดมาคืน เรากินน้ำยี่ห้อนี้ จริงๆน้ำเนี่ยจะมาซื้อ เอารถ daddy มาซื้อ แต่ว่าตอนนี้มันหมดก็เลยเอาไปก่อนแพ็คหนึ่ง ได้ของเรียบร้อย ก็กำลังจะกลับ ฟิลลี่ไม่กางร่มเหรอ กางร่มไหม โอเคหม่ามี้ทำให้มา ฟินลี่เห็นสกูตเตอร์นะคะ นางก็เลยอยากจะเล่นสกูตเตอร์ เอาไป อ่ะ ใส่หมวกกันน็อกก่อน ว้าย helmet อยู่ไหน อ่ะ ใส่ helmet ก่อน จับตรงนี้ค่ะ จับตรงนี้ค่ะ เออ เออ โอเค ไปค่ะ <laughs> เอาถ่ายแล้ว ถ่ายแล้ว ถ่ายสิ แว่นเบี้ยวด้วย <laughs> เอาถ่ายแล้ว ถ่าย เอาขาถ่าย เออ ความเร็ว 0.002 กิโลเมตรต่อชั่วโมง <laughs> ถ่ายสิลูก ฟิลลี่ต้องเอาขาขวาถีบด้วย เออ ถีบแรงๆ มันจะได้ไป ถ้าถีบเบาๆ มันไม่ไป
มามีดูตรงนี้
เออ ไม่ต้องดู เล่นไป ตั้งใจเล่นสกูต
ดู
อุ๊ย ตัวอะไร ตัวอะไร บัก อ่ะ ไป อยากเล่นก็ไปเร็วนะ
สิอะไร
ชอบกูเตอร์
ชอบมากเลยเหรอ
ชอบมาก
อ๋อ ชอบมากต้องถีบเร็วๆสิ อ่ะ ชอบมากต้องเล่นเก่งๆเร็ว อ่ะ ถีบมาเร็ว เออ จะเก่งแล้วเนี่ย โอ้โห เก่งมากเลยค่ะ ถีบแล้วมองมาที่หม่ามี้ค่ะ มองมาข้างหน้าค่ะ ไม่ต้องมองเท้า แล้วเอาเท้าถีบ เออ โอ้ย <laughs> พอยังคะ
ก็
พอเนอะ ไป นี่ แบล็คเบอรี่ที่ซื้อมาเมื่อกี้นะคะ 1 กล่องมีอยู่เท่านี้ ฟินลี่หายใจก็หมดแล้ว ฟินลี่ดูอะไรอยู่คะ
ดูองกี้
ดูองกี้ ดูแม่เปรมกับองกี้ไลฟ์ค่ะ อร่อยไหม หวานไหม หวานเนอะ ขอมามีกินลูกนึงได้ไหมคะ ขอมามีกินลูก ขอมามีกินลูกนึงได้
มันเบี้ยว
เปรี้ยวเหรอ ขอกินลูกนึงสิ ขอบคุณค่ะ ตอนนี้ก็6โมงแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวทุ่มหนึ่ง daddy กลับมา เดี๋ยวประมาณ6โมงครึ่งเราก็จะไปเริ่มทำอาหารเย็นแล้ว วันนี้อาหารเย็นก็จะเป็นมีเย็นทรงเครื่องเงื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 อง ฟินลี่กินแบ่งมามีบ้างได้ไหม ป้อนหน่อยสิ ป้อนหน่อยสิ อ่ะ ยำยำ ขอบคุณค่ะ เอาอะไรคะ
เปียบุรี
กิน2กล่องเลยเหรอ เออ แต่ปกติฟินลี่ก็กินทีละ2กล่องนะ กล่องละ299 กล่องละ3ยูโร กินเฮือกเดียว 2กล่อง6ยูโร โอเคไหม กินดุมาก กินดุ แต่ว่ากินผลไม้นี้ อยากกินเยอะแค่ไหนก็กินเลยนะคะ ถ้าเป็นผลไม้เนี่ยไม่อั้น
เจ้าอันนี้
เจ้า5อันเลยเหรอ เจ้า5อันเลยเหรอ โอ้โห ไหนป้อนหม่ามีบ้างสิ ขอบคุณค่ะ เอาฟิลลี่ลองด้วยเร็ว เอาลองด้วยสิ <laughs> กินหมดแล้วเหรอแบล็คเบอรี่อ่ะ เดี๋ยวตอนนี้
มามี
ทุ่มหนึ่งแล้วเราก็กำลังจะทำ
เจ้าที่ชูมามีเจ้าที่
กับข้าว เอานี่ไงทิชชู่
Was ist denn los, Mäuschen?
แดดดี้กลับมาพอดี
Was ist los?
อ๋อ อ่ะตีไข่ ตีไข่ อ่ะ
At 8 today I have to do some video call.
โอเค อ่ะ
Ja, ist doch gut, ich bitte um Kuss gegeben. Das ist schöne Haare hast du.
<laughs>
Ja, schöne Haare.
อ่ะ เอามือนู้นมา เออ
Ah.
เอ้ยเย้ เดี๋ยว
Very long day today.
อย่าอ่ะ
I had an appointment at the tax guy in the morning already.
โอเค
Then the appointment now, the video call. It's very long day.
อืม เก่งมากเลย
นี่ชอบไข่แดงมาก
อ่ะ ชอบไข่แดงมาก So you talk about your tax, right?
Yeah, so and about the situation for the future.
จับอันนี้จับไว้ จับไว้
มามีทำยังไง
อ่ะ เฟลิทำเอาน้ำตาลใส่ โอ้โห professional มาก โอ้ เก่งจังเลย professional อันไหนทำที่ทำเอง professional อ๋อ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 ทำด้วยทำด้วย
กระเทียม
จะปอกกระเทียมอีกเหรอ แต่วันนี้เราไม่ต้องใช้กระเทียมอ่ะ โอเค อยากปอกให้ปอก ตอนนี้ชื่นชอบการปอกกระเทียมมากนะคะ <laughs> ตั้งใจมาก เรา ไข่เราก็ ทำให้เป็นลาวา ไข่ใส่น้ำตาลนิดนึง แล้วก็ ทำให้เป็นแผ่นๆ ก็จะเหลือพวก แตงกวา จากนั้นเราก็มา หั่นของนะคะ คือเมนู หมี่เย็นทรงเครื่องเนี่ยมันง่ายมากนะ แต่ว่ามันหั่นเยอะมาก เครื่องเคียงมันเยอะนะคะ เพราะมันทรงเครื่อง เส้นที่ใช้นะคะ คือโซบะ จริงๆใช้โซบะสำเร็จรูปยี่ห้อไหนก็ได้ไง เหมือนกัน พอน้ำเดือดนะคะ ก็ใส่ลงไปเลย ทีนี้เราก็จะมาทำน้ำซอสกันนะคะ แค่ง่ายนิดเดียวบะหมี่เย็นใช้ซอสพอนสุนะคะ อันนี้ทำสำหรับ3ที่ เราก็จะใช้พอนสุ10ช้อนโต๊ะ น้ำมันงา ราวๆแบบครึ่งช้อนโต๊ะ ครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย เราที่จะใช้ น้ำตาลทรายแดง น้ำตาลทรายแดงก็ ครึ่งช้อนโต๊ะ นี่นะคะ วันนี้จะใส่กุ้งต้มด้วย เสร็จแล้วเราก็จะมาประกอบร่างกันนะคะ
Ja,
เมนูนี้นะคะ กินหน้าร้อน
มามีอยู่ในมีเย็น
สดชื่นมาก
มามีอยู่ในมีเย็น
นี่ไงหมี่เย็น How's it?
Very yummy.
ฟิลลี่อร่อยไหมคะ อร่อย
มามี
Daddy ก็รีบกินนะคะ พอดีเขามีวิดีโอคอลก็รีบขึ้นไปวิดีโอคอลตอน2ทุ่ม ก็เหลือเราแม่ลูก ชอบมากเมนูนี้ ฟิลลี่ชอบไหมคะ ชอบไหม
ชอบ
ดูดไปดูด
ตอนเด็กๆ
เอาเล็กๆเล็กๆ เป็นเด็กไม่ชอบกินคำใหญ่
เจ้าเย็นเดียวอันนี้
เอาโซบะอย่างเดียวอีกเหรอ
ชอบอย่างเดียว
โซบะกินกุ้งด้วยกุ้งอร่อยกุ้ง กุ้ง
กุ้งอย่างเดียว
เอากุ้งอย่างเดียว โอ้ย เนี่ย นี่เดี๋ยวกินเสร็จแล้วเราก็จะ Cherry ก็ต้องไปรดน้ำต้นไม้นะคะ รดเสร็จก็ต้องพาฟิลลี่ขึ้นไปอาบน้ำแล้วก็นอน งั้นวันนี้พวกเราก็ ขอจบ EP นี้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนะคะ ก็ไลค์แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ฟิลลี่บ๊ายบายเร็ว บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย
บายบาย
จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ